การก้าวข้ามภาพมายานะคะ ภาพลวงตาที่ เรา รู้ ว่ามันเป็นบทละครนะคะ ว่ามันเป็น ภาพยนตร์เป็นฉากของการใช้ชีวิตของมิติ3นะคะ ที่มันเป็นอัตตาเรานั่นแหละ อัตตาตัวตนที่มันสร้างขึ้นมานะคะ สร้างขึ้น เป็น <coughs> เรื่องเป็นราวเป็นประวัติศาสตร์ของเราขึ้นมานะคะ เป็นสตอรี่ของเรา การจะ <coughs> ก้าวข้ามผ่านภาพลวงตาต่างๆเนี่ย สิ่งที่เป็นประสบการณ์ตรงนะคะ ที่ครู มองเห็นมันได้ ทะลุมันได้นะคะ คือ มันจะเป็นลักษณะการทดสอบความท้าทายของเราในการตอบสนองมากกว่านะคะ ว่า ถ้ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ ถ้ามันมี คำพูด มันมีการกระทำ ของ เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย สถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย แล้วมันมา ดูถูกดูหมิ่น เข้าใจผิด ยัดเยียด ความผิดให้ มันเป็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะคะ มันเป็นอะไรที่ มันคือความท้าทายหนึ่งที่ เราจะตอบสนองกับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะ ที่เราถูกเข้าใจผิดอ่ะ อย่างไร ซึ่ง หากว่ามันเป็นอัตตานะคะ เป็นอัตตาตัวตนเก่าของเราเนี่ย มันจะตอบสนองทันทีโดย แก้ตัวนะคะ แก้ตัวแก้ต่าง ไม่ยอมรับผิด ไม่ยอมให้ใครมาเห็นเราผิด ไม่ยอมให้ใครมาเข้าใจผิด คือตัวตนของฉันเนี่ยจะต้องพิสูจน์ให้ได้ หาทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อที่จะ ต่อสู้ต่อไฟกันนะคะ คือต่อสู้เถียงกันนะคะ ปะคารมกันนะคะ เอาชนะ มันต้องเอาชนะให้ได้ เพราะมันไม่ใช่ฉัน คุณกำลังเข้าใจผิดฉัน ฉันไม่ได้ผิดในรูปแบบนั้น คือฉันดี ฉันถูก และฉันจะต้องชนะ คือเถียงนะคะ คือ นั่นมันเป็นการตอบสนอง จากความกลัว กลัวว่า เขาจะไม่ยอมรับเรา กลัวว่าเขาจะเข้าใจผิดเรา กลัวว่าเราจะไม่เป็นที่รัก กลัวว่าเราจะไม่เป็นที่ได้รับการยอมรับของสังคม คือกลัวนะคะ พื้นฐานก็คือความกลัวนั่นแหละ ที่มันสร้างตัวตนนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ปกป้องตัวเองเอาตัวรอดนะคะ นี่คือเป็นการตอบสนอง จากอัตตา ความท้าทายก็คือ เราจะมีสติรู้ทัน แล้วเราจะสามารถตอบสนอง ไอเหตุการณ์ที่เล่ามาเมื่อกี้ ด้วยความรักความเมตตาความเข้าใจความให้อภัย ได้ไหม มันท้าทายมากเลยนะคะมันดูง่ายมากเลยนะ สิ่งที่เอามา อธิบายให้ฟังเอามาเปรียบเทียบให้ฟังเนี่ยมันดูง่ายมากเลยนะคะมันดูเรียบง่าย แต่มันไม่ง่ายเลยนะคะสำหรับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นอยู่ในคลื่นความถี่นั้น ที่มีคนมาเข้าใจผิดที่มีคนมา หาว่าเราเป็นอย่างนั้นหาว่าเราเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย เราจะสวนทันทีเราจะหาข้อแก้ตัวข้ออธิบายอะค่ะว่าไม่ใช่มันไม่ใช่ในรูปแบบนั้นนะคะคือเถียงกันแล้วก็ มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะนอกจากความถี่ต่ำที่เรา ช่วยกันสร้างช่วยกันกระจายช่วยกันแผ่ช่วยกันกระเพื่อมคลื่นความถี่ต่ำออกไป ทั่วโลกเลย <laughs> นี่แหละคือกลเกมมายาคือกลไกของการสร้างคลื่นพลังงานต่ำที่ ป้อนอาหารนะคะป้อนอาหารให้กับ อัตตา ที่มันสร้างนะคะที่มันสร้างระบบสังคมอะ ที่มันอยู่ในคลื่นพลังงานความถี่ต่ำ จากสิ่งที่ เราจะไม่ยอมเป็นคนผิดนะคะเราจะไม่ยอมถูกมองว่าผิด เราจะต้องเป็นผู้ชนะ นี่คือกลไกของมันนะคะคือหลักๆเลยจะเป็นในรูปแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะออกจากตรงนี้ได้เนี่ย สติอ่ะมันถึงสำคัญ แล้วพอเราฝึกนะคะฝึกความเงียบ เงียบแล้วก็ รับรู้ ตระหนักรู้ เชื่อมต่อ สงบภายใน เชื่อมต่อตัวตนภายในได้ค่ะ Inner Self Higher Self Source นะคะ ถ้าเราเชื่อมต่อได้เนี่ย มันจะทำให้เรา มองนะคะมองทะลุ ภาพมายาเลย มองทะลุภาพลวงตามองทะลุฉากละครนั้นเลยว่า เรากำลังเล่นอยู่ใน คลื่นความถี่ต่ำมิติ3อยู่ พอเรามีสติรู้แบบนี้ปุ๊บอะเราจะกลับเข้าสู่ภายในแล้วเราก็ ช่างมัน <laughs> ช่างมันเถอะใครจะคิดกับเรายังไงก็ช่างมันเถอะ เราไม่ได้เกิดมาหรือว่าเราไม่ได้มาอยู่ในร่างนี้ ด้วยการที่จะมาอธิบายหรือบอกให้ทุกคนเข้าใจเราบอกให้ทุกคน เชื่อเราบอกให้ทุกคน เห็นด้วยกับเรา ไม่จำเป็นนะคะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะมาอธิบาย ตัวตนการเป็นของเราให้ใครฟังมาอธิบาย สิ่งที่เราทำให้ทุกคนเข้าใจ มันไม่ใช่หน้าที่มันไม่ใช่สิ่งสำคัญ มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่เราจะต้องไปทำในรูปแบบนั้นมันเปลืองพลังงานโดยใช้เหตุ และมันทำให้เราอยู่ในคลื่นความถี่ต่ำด้วย สิ่งสำคัญเลยกับการที่อยู่ในแก่นนะคะแก่นของการมามีชีวิต คือมารักษาสมดุลพลังงาน ให้อยู่ในความถี่สูงแล้วก็ปรับสมดุลพลังงานให้เป็นกลางให้ได้มากที่สุดเพื่อคืนค่าแล้วก็กลับสู่ซอส คือพอมันอยู่ในร่องนี้ปุ๊บนะคะ ไอมายาต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะ เราจะทะลุมันเลยนะคะคือมองผ่าน หมายถึงทะลุผ่านมายานั้นว่าเบื้องหลังในสถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้น ที่ มีคนมาพูดแบบนั้นกับเรามีคนมาพูดใส่ร้ายอันนี้กับเราเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาให้เราทะเลาะให้เราเถียงกันให้เราเอาชนะกันเนี่ย โอ้มันเป็นบททดสอบมันเป็นความท้าทายที่เราจะรู้ทันไหมแล้วเราจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้ไหมเราจะก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปได้ไหมด้วยการตอบสนองของการเป็นของเราก็คือตอบสนองด้วยรักนั่นแหละที่เขาบอกว่าตอบสนองด้วยรักหรือตอบสนองด้วยกลัว นี่คือคีย์นะคะ คือคำพูดง่ายๆนะตอบสนองด้วยรักหรือตอบสนองด้วยกลัวแต่ว่าคำอธิบายของมันอ่ะก็คืออธิบายมาเมื่อกี้นะคะคือแบบ เราจะสามารถตอบสนองด้วยรักไร้เงื่อนไขเนี่ยคือเข้าใจเมตตาแล้วก็ให้อภัยแล้วก็วางเฉยกับมันไม่ได้ยึดติดอะไรกับมันจะคิดอะไรไม่ดีกับเราเรื่องของเขานะคะจะเข้าใจผิดเรื่องของเขา เราแค่มีหน้าที่รู้ว่าเราเป็นอะไรเป็นใครทำอะไรอยู่ เราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องไป ทำให้ผู้อื่นรักทำให้ผู้อื่น ยอมรับอะไรคือมัน อันนั้นมันเป็นเกมของมิติสามมันเป็นเกมของสังคมมายามิติสามมันไม่ใช่เกมของ ผู้รู้ผู้ตื่น <coughs> เกมของผู้รู้ผู้ตื่นคือ ฉันรู้ ฉันเป็น มันมีแค่นั้นนะฉันรู้ตัวฉันและฉันเป็นสิ่งที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของฉันนะคะและฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ เท่านั้นเองนะคะมันก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านมายาได้นะคะ แล้วก็การตระหนักรู้การรับรู้เนี่ย มันก็จะสร้างจากความคิดสร้างจากอารมณ์ ความรู้สึกสร้างจากภาพ ที่เราจะสามารถ ยกคลื่นความถี่ขึ้นจาก หากว่าเราเผชิญกับ สถานการณ์ ที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้นะคะเพราะถ้าเราไม่สามารถที่จะ ยกคลื่นความถี่ขึ้นให้สูงกว่าสถานการณ์ ที่เป็นอยู่ เราจะมองไม่ออกนะคะเราจะมองไม่เห็นเราจะไม่มีสติ เพราะฉะนั้นน่ะ การรับรู้การตระหนักรู้ว่า I am that I am คือตัวฉันเป็นใครฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้ว่าฉันเป็นอะไรฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ การตระหนักรู้ตรงเนี้ย มันสำคัญมาก และอารมณ์ความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกที่ มันกลายเป็นนะคะมันกลายเป็น ความรักไร้เงื่อนไข มันกลายเป็น อารมณ์ความรู้สึกที่มันมีความถี่สูงเนี่ยความ enjoy ความตื่นรู้นะคะความเบิกบานเนี่ย มันจะช่วยนะคะมันจะช่วยให้เรา ยกขึ้นแล้วภาพเหตุการณ์สิ่งแวดล้อมต่างๆอ่ะ มันจะเปลี่ยนนะคะคลื่นพลังงานมันจะเปลี่ยน จากที่จะเถียงกันจากที่จะต่อสู้กันจากที่จะเอาชนะกันนะคะ มันก็เป็นการไกล่เกลี่ยความสงบ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่ได้มีอะไรรุนแรง มันจะเปลี่ยนสถานการณ์ภายนอกทันที การที่เราจะ มองข้ามผ่าน ภาพลวงตาไปได้ ก้าวข้ามมันไปได้เนี่ย มันไม่ใช่ความรุนแรง มันไม่ใช่การต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะ มันไม่ใช่ อย่างคำอุปมาอุปไมยนะคะ หากว่าเรา เจอความมืดอ่ะเราไม่สามารถที่จะเอาดาบหรือปืนเนี่ย ไปฟันหรือไปยิงหรือไปฆ่าความมืดได้ แต่สิ่งที่จะ เอาชนะความมืดได้ สิ่งที่มันจะ ทำให้ความมืดมันหายไปอ่ะ คือแค่ส่องแสง แค่ฉายแสงเข้าไปในความมืด ความมืดมันจะ disappear <laughs> มันจะหายสลายไปโดยทันที เช่นเดียวกันนะคะหากว่าเราเจอสถานการณ์ที่มันท้าทาย ในมายาในความมืดมิดในความถี่ต่ำ เราเพียงส่งรักความเข้าใจ ฉายแสงจากตัวตนที่แท้จริงจากข้างในของเราออกไป เข้าใจให้อภัย ยกขึ้น แล้วไอ้พลังงานความถี่ต่ำ ความไม่เข้าใจความมืดดำต่างๆนั้นน่ะ มันจะแก้ไขสถานการณ์ของมันเอง มันจะกลับกลายเป็นแสงสว่าง ความไม่เข้าใจความมืดนั้นน่ะ มันก็จะถูกหงายออกเปิดออก ความจริงมันจะถูกเปิดออก จากความเข้าใจผิดก็จะเป็นความเข้าใจถูก โดยที่เราไม่ต้องไป ต่อสู้ด้วยคำพูด ด้วยการด่า ด้วยการอธิบาย ด้วยการโต้แย้ง โต้เถียง แต่เราแค่เงียบสงบ ฟัง เข้าใจ ให้อภัย แล้วก็เป็นรัก <laughs> เราก็จะไม่เจ็บปวด ไม่ถูกทำร้าย อารมณ์ของเราก็จะ สบาย สบาย แบบไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้ทุกข์ร้อนกับสิ่งที่ถูกเข้าใจผิด เพราะ I am that I am ฉันรู้ ว่าฉันเป็นอะไร ฉันทำอะไรอยู่ นี่คือ กุญแจดอกสำคัญนะคะ ที่ จะเป็นการฝึกนะคะ การฝึกของวิถีชีวิต ที่เราจะ อยู่ในสังคมมิติ3อยู่ณตอนนี้นะคะ ที่จะ ก้าวข้ามผ่าน ภาพมายาลวงตานั้น ออกมานะคะ ด้วยการเป็นรักด้วยการฉายแสงส่องแสงออกไป มันไม่ใช่การต่อสู้การเอาชนะ หากว่าคุณต่อสู้ หากว่าคุณต้องการเอาชนะ ในความท้าทายทุกอย่างเลยนะคะ ปัญหาทุกอย่าง ทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น หากคุณอยากเอาชนะ ต่อสู้ คือ เอาความแรงใส่อะ <laughs> มันจะไม่มีวันที่ คุณจะชนะ เพราะว่า มันจะทำให้ยิ่ง เหตุการณ์อะ มันจะยิ่ง บานปลายนะคะ มันจะยิ่งใหญ่โตมโหฬาร และที่สำคัญมากๆคือ คุณได้ช่วยกันกระจายความถี่ต่ำเหล่านั้นมหาศาลแล้วนะคะ คือมันไม่คุ้มเลย มันไม่คุ้มเลยนะคะ สำหรับ สิ่งที่เราเคยทำ พฤติกรรมที่เราเคยทำ บอกตัวเองนะคะ บอกตัวเอง ในรูปแบบนั้นนะ มันไม่ดีมากๆเลย ด้วยความไม่รู้ของเรานะคะ ว่าเรากำลังทำอะไรกับโลกนี้อยู่นะคะ เรารับผิดชอบโลกนี้ด้วยการทำเช่นนี้หรอ เพราะว่าโลกนี้ก็คือเรา เพราะเราก็อยู่ในสนามพลังงานของโลก ถ้าเราช่วยกันปล่อยคลื่นความถี่ต่ำในสนามพลังงานโลก เราก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมในความถี่ต่ำอะค่ะ มันเป็นความรับผิดชอบที่เป็นมนุษย์กับโลกนี่แยกกันไม่ได้เลย แต่หากเรารับผิดชอบร่วมกันนะคะ เป็นพลังงานความถี่สูง ปล่อยพลังช่วยกันปล่อยพลังงานความถี่สูง เราก็จะอยู่ในสนามพลังงานสิ่งแวดล้อมคลื่นความถี่สูงร่วมกัน มันเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ หากว่าเราเปิดออกแล้ว เรารู้แล้ว เรายกขึ้นแล้วเนี่ย เราแค่ ฉายแสงนะคะ ความมืด ก็จะหายไป เราแค่ยกขึ้นเป็นการสั่นสะเทือนสูง การสั่นสะเทือนต่ำก็จะไม่สามารถปรากฏขึ้นมาได้ แค่นั้นเองนะคะ มันไม่ใช่การต่อสู้นะคะ เพื่อที่จะเอาชนะหรือก้าวข้ามผ่าน การเอาชนะภาพลวงตานะคะ แต่ว่ามันเป็นการ เปล่งประกายฉายแสงความเป็นนะคะ ความเป็นของเราก็คือความรักและแสงสว่าง เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเท่านั้นเองนะคะ ก็ฝากไว้สั้นๆนะคะสำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ความ เป็นคีย์นะคะ เป็นคีย์เป็นกุญแจทองนะคะสำหรับ เราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในทุกๆวันเลยนะคะ ก็เตือนตัวเองด้วย แล้วก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ด้วยเพื่อที่จะ เผยแพร่ให้ผู้อื่นเผื่อจะเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนเจอกันวิดีโอถัดไปสวัสดีค่ะ